ดินแบบนี้เนี่ยนะ เอามาสร้างบ้านได้ มันจริงเหรอ เพื่อนๆรู้จักบ้านดินกันไหมครับ ที่เขาบอกว่าเอาดินเนี่ยมาสร้างบ้านได้ ซึ่งผมก็เนี่ย ผมก็ได้ยินมาสักพักแล้วแหละ เพราะว่าอาของผมเนี่ยได้สร้างบ้านดินขึ้นมา ก็วันนี้ผมก็จะมาเยี่ยมบ้านดินของอาครั้งแรกฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่า ดินเนี่ยมันทำเป็นบ้านได้จริงหรือเปล่า ก่อนที่เพื่อนๆจะไปดูเนี่ยว่าบ้านดินเนี่ยมันสร้างมายังไงมีส่วนผสมอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาชมบ้านหลังนี้ก่อน ตอนนี้นะครับก็บ้านก็อาจจะยังรกๆอยู่นะ เพราะว่ามันยังสร้างไม่เสร็จครับอาโบ
สวัสดีค่ะสวัสดี
นานายสวัสดีครับ
อ่า
ยังไงลูก
อันนี้นะครับก็จะเป็นอาโบนะครับ ก็จะเป็นคนที่คอยสร้างบ้านดิน แล้วก็คนนี้ก็จะเป็นนานายครับ
ไหน
และนี่ก็คือช่องของคุณย่าผมนั่นเอง ก็คือช่อง ดี ไอ วาย Bus หกสิบ Up ครับ ก็จะเป็นช่องเกี่ยวกับใช้ชีวิตวัยเกษียณนะ ก็ฝากไปติดตามช่องนี้กันด้วยนะครับ แล้วก็นี่อาโบนะครับ ก็เป็นน้องสาวของพ่อผมก็จะเป็นช่องดินดีอยู่ดีครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกสร้างบ้านด้วยดินหรือว่าดินครับ
พี่ครับพี่ครับ
และนี่ก็คือช่องดินดีอยู่ดีนั่นเอง และนี่คือชื่อเก่านะครับ ก็คือสถานีอนาคตครับ
พี่คะ
พี่คะ
พี่คะควักอย่างเดียวเลยค่ะ
ดูดูว่าชอบบอลอย่าให้ไหนนะ
<laughs>
อาโบครับ ขออนุญาตให้เพื่อนๆในช่องผมเนี่ยดูบ้านดินได้ไหมครับ
ได้เลยครับเชิญเลยอยากดูตรงไหนก่อน
อ่า
อืม ด
อ่ะในบ้านก่อนก็ได้ไม่ต้องคิดเยอะไปไปเข้าไปดูในบ้านประตูที่เราจะสร้างไม่เสร็จไว้กันหมา
ู
<laughs> เลื่อนได้เป็นประตูเลื่อนอัตโนมัติคอยดูนะเข้ามาปุ๊บเดี๋ยวมันจะเลื่อนปิด
อ่ะ อ่ะ
อ่ะเข้ามา
อ่ะปึ๊บประตูอัตโนมัติอ้าวขังลูกตัวเองไว้ข้างนอกด้วย
อัตโนมัติ อุ้ยกดปุ่มก่อน เปิดอะไรเห็นไหมประตูอัตโนมัติอ่ะงั้นเข้ามาห้องแรกดูห้องน้ำก่อนละกัน
ครับ
ง่ายๆ
อ้าว
อาจจะถอดรองเท้าด้วยนี่ก็นี่ก็คือห้องน้ำสำหรับบ้านดินนะครับ ส่วนกำแพงเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็ยังเป็นดินอยู่นะ
แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้มันเงาเงาเพราะว่าเราทา เอ สองร้อย ไว้กันน้ำเคลือบกันน้ำในห้องน้ำอ่า
อ๋อ
เราปูกระเบื้องแค่นี้ประหยัดแรงงานประหยัดค่าใช้จ่าย
<laughs> แล้วห้องน้ำเนี่ยมันมีความชื้นแล้วดินที่เราก่อมาเป็นกำแพงเนี่ยมันจะไม่ขึ้นราหรอครับ
ไม่ครับเพราะว่าเราปูกระเบื้องไว้ครึ่งหนึ่งตรงที่โดนน้ำเยอะๆใช่ไหมเพื่อกันไว้แล้วแล้วก็ตัวนี้เราทา เอ สองร้อย กันน้ำมันก็จะไม่ขึ้นราครับแล้วหน้าต่างเราก็บานใหญ่ลมโฟลว์พอ
อ๋อ
นี่ใช่ บ้านดินควรจะต้องมีลมโฟลว์เยอะๆอ่าตัวนี้ตัวนี้ทำปูนอันนี้เป็นปูนขัดมัน
อ๋ อ ก็จะมีปูนบ้างบางส่วน
ใช่ใช่
โอเคไปดูต่อไปเลย
อันนี้เป็นปูนขัดมัน
แล้วโถส้วมเนี่ยเราขี้ลงไปในดินหรือเปล่าครับ
ถ้า Bossa อยากขี้ลงไปดิน มีตรงนู้นหลุมส้วมเก่า ตอนบ้านยังไม่เสร็จหนุนต้นไม้ไปได้ จริงๆแล้วห้องน้ำเนี่ยเราก็ทำเป็นบ่อพักมีบ่อบ่อส้วมบ่อพักปกตินะอยู่ด้านนอก
อาโบครับแล้วพื้นที่ผมเห็นเนี่ยมันสร้างมาอยู่กับดินเลยหรือเปล่าครับ
อ๋อ เห็นมันเป็นฝุ่นดินใช่ไหม
ใช่ครับ
จริงๆแล้วมันไม่ได้อยู่บนดินเลยทีเดียวครับ คือบ้านดินกำแพงของเราเนี่ย เราจะต้องสร้างพื้นปูนก่อน เทพื้นใส่เหล็กเพิ่มความแข็งแรง แล้วก็กันความชื้นกันปลวกด้วย
อ๋อ
อ่า
นั่นดีครับ
แน่นดีครับใช่ไหม ไหนทำไงรู้สึกแน่น
นั่นว่า
อ๋อ แน่นมาก
นั่นว่า
ไหม
ก็ส่วนต่อไปนะครับคือเราก็จะเข้าไปในส่วนที่เป็นห้องนอนนะครับ
นี่ครับนี่ครับ
โห คือข้างนอกเนี่ยมันร้อนนะแล้วพอเข้ามาข้างในเนี่ยมันเย็นมากเลย
นี่ครับ พี่ครับพี่
เพราะบ้านเราทำจากดิน ดินมันเก็บความเย็น แล้วก็กันความร้อน ระบายอากาศได้ดี มีความโปร่งในตัวมัน มันก็เลยทำให้บ้านเย็น
ฮะ Bossa เหรอ
อ้าวแล้วอย่างนี้เนี่ยหน้าหนาวเนี่ยมันจะไม่หนาวแย่หรอครับ
อ่ะ ข้อดีของบ้านดินก็คือ เมื่อเวลาร้อนจัด บ้านจะอุณหภูมิเย็นสบาย แต่เมื่อเวลาเย็นจัด บ้านจะอุณหภูมิอบอุ่นสบาย
โอ้
สองหนึ่ง
ให้พี่
อาโบครับแล้ว บ้านดินเนี่ยพอกำแพงเนี่ยมันเป็นสีชมพูตรงนู้นก็สีขาวมันไม่เห็นจะเหมือนสีของดินตรงไหนเลยครับ
อ่ะ เราทำสีบ้านดินได้หลายแบบครับ ส่วนที่เห็นเป็นสีขาวๆเนี่ย เราใช้สีปูนขาวอย่างเดียวเลย ฉาบหลังจากทำดินไป เมื่อกี้หนูเห็นกำแพงไอเห็นก้อนอิฐข้างนอกแล้วใช่ไหมสีมันเป็นอย่างนั้นแหละ
ครับ
แต่พอทำเสร็จปุ๊บเราก็ฉาบปูนขาวไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ทาสี ส่วนตรงนี้ที่เป็นสีชมพู คืออาเอาปูนขาวผสมกับผงสี มันก็เลยเป็นสีแบบนี้ เราสามารถแต่งสีได้ตามที่เราต้องการ
อ๋อ
หรือ บางคนเขาก็จะเอาสีดินเนี่ยแหละ มาผสม เพื่อเอาเป็นสีกำแพงบ้านได้เหมือนกัน ดินแบบไหนก็จะเป็นสีแบบนั้น แล้วแต่คนชอบ
อ๋อแบบเรียกง่ายๆคือ เปลี่ยนได้หลายสี นอกจากเราจะทำบ้านดินได้แล้วเนี่ย ผมก็จะพาไปดูเกี่ยวกับงานศิลปะของน้องสาวผมโบชาครับ นี่ น้องโบชาวาดอะไรนะครับ
ใช่ว่าฉี่ไว้กับกิตเตอร์นะคะ
มี glitter ด้วยอ๋อ
มี glitter ด้วยมี glitter อยู่ตรงไหนอ่ะ
ตรงกำแพงนะครับ ตรงนี้จะเป็นสีเนียนมากเลยครับ
นี่ นี่ตรงนี้เต็มหมดเลย
ตรงนี้
โอ
นะ
้
จะเป็นสี
สวยมากเลย
เนียน
โบชาระบายเองเปล่าลูกบอกพี่สิ
มาก
โบชาทำเองไหมคะ
พี่
ครับ
พอใช่ระบายเองเลยนะ
อ๋อ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นห้องทำงานของอาโชคไปด้วยครับ
ทำไมครับโบชา
เพราะว่ามันมีอุปกรณ์แบบนี้นะคะ
ครับ อ๋อ
ก็เลยเป็น
นี่ใครบอกว่าบ้านดินไม่มีเทคโนโลยีนะครับ ดูอุปกรณ์นะฮะ อุปกรณ์ตัดต่อนี่ ดีกว่าสตูดิโอผมอีก โอ้โหนะฮะอาชีพหลักของน้องชายผมนะครับเขาเป็น
ไม่ว่าจะ
sound engineer นะครับ ลงส่งลงเสียงนะครับ ใครมีงานก็ฝากฝากน้องเอาไว้ด้วยนะครับ
ทีวีที่อัดเสียง หูฟัง ตัวเมาส์มันเยอะกว่าบ้านออสกอซิล่าก็มีมันเยอะกว่าบ้านเราอีก
อ่า
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับก็คือแบบพื้นตรงเนี้ยผมไม่เคยเห็นในวิดีโอนะมันไม่ได้เป็นเงาเงาอย่างนี้เลยแล้วก็บนเพดานเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นฝ้าแล้วก็หลังคาเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นเหล็ก
ครับ อ่า
สงสัยใช่ไหมว่าทำไม
ครับ
อ่ะเพราะว่าเราเนี่ยประยุกต์ใช้คือบ้านอาไม่ได้ทำบ้านดินทั้งหลังหลังคาเป็นเหล็กเราก็เลยติดฝ้าเพื่อกันความร้อนส่วนพื้นเนี่ยเราก็ปูกระเบื้องยางทับไปเลยไม่ได้ทำขัดมันเพราะขัดมันเดี๋ยวจะกัดเท้าน้องแค่นั้นเองประยุกต์ใช้สิ่งของที่เราสามารถเอามาใช้ได้ในราคาถูกแล้วก็ทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้น
อ๋อ อืม
เขาอยู่ได้เร็วขึ้น
อืมอ่ะผมก็เคยเห็นครับว่าปกติหมาเนี่ยมันจะต้องวิ่งเล่นได้ครับแต่ทำไมหมาตัวนี้นอนอยู่เฉยๆครับ
อ๋อมันแก่มากแล้วค่ะมันมันป่วย <laughs> มันแก่มากแล้วอยู่กันมาสิบหกปีได้แล้วนะ
นี่นะครับอาปุ้นนะอาปุ้นเป็นหมาตั้งแต่สมัยผมเด็กๆนะครับ เหมือนถูกสตาร์ไปเลยอะ
มันหลับมันหลับมันหลับ
ก็บ้านดินเนี่ยมันไม่ได้ฉาบให้เรียบมากก็ได้นะมันแค่แบบขรุขระขรุขระอย่างนี้เป็นรอยก็ได้เพราะว่าอย่างที่เห็นในแต่ละรีสอร์ทบางทีเขาก็จะพยายามทำให้แบบมันขรุขระขรุขระนะเพราะตัวบ้านดินเนี่ยเราก็จะเป็นการใช้มือในการปั้นนะ อ้าวเนี่ยโชคดี
อ้าวไงลูก
ผมเนี่ยก็อยากรู้ต่อจริงๆนะว่าการสร้างบ้านดินเนี่ยมันจะเป็นยังไงอีกก็อย่าลืมไปติดตาม อี พี สองนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับคุยกับอโชคว่าบ้านดินเนี่ยมันจะสร้างยังไงต่อ และถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย